สวัสดีคนราศีพฤษภทุกคนด้วยนะคะ ขอต้อนรับสู่ Message Tarot by Ta ค่ะ จงจำไว้ว่าพวกคุณทุกคนคือ safe zone แล้วก็รอยยิ้มของตา การที่คุณเข้ามาเจอคลิปนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ เพราะเราคือพลังงานเดียวกันเลยหากันจนเจอนั่นเอง ใครสนใจดูดวงปรึกษาปัญหาแบบ Healing Heal ใจ สามารถติดต่อตามาได้เลยนะคะ ท่านไหนอยาก support ค่าขนมน้องตา รายละเอียดอยู่ด้านล่างใต้คลิปนะคะ และขอบคุณสำหรับการกดปุ่ม Super Thanks การสมัครสมาชิก การต่ออายุสมาชิก แล้วก็การ support ตาทุกช่องทางด้วยนะคะ แล้วตาก็มีขาย Wallpaper มือถือเสริมดวง แหวนพวงกุญแจ กำไลข้อมือหินแท้เสริมดวง รายละเอียดก็อยู่ด้านล่างใต้คลิป เช่นเดียวกันค่ะ สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ หวังว่าทุกคนจะสบายดีนะคะ เรามาดูกันว่าเซอร์ไพรส์ครั้งใหญ่ของคนราศีพฤษภนะคะ จะเป็นเรื่องอะไรบ้างคะ มาเริ่มเมาท์มอยซอยไพ่ทาโร่กันได้เลยค่ะ ให้ทุกคนนิ่งตั้งสมาธินะคะ ตาขอเช็คพลังงานก่อนนะคะ ความรู้สึกผิดหวังกลับมาหรือเปล่า ความรู้สึกที่ไม่ดีบางอย่าง หรือคุณเจอกับเรื่องที่ไม่ดีบางอย่าง ที่มันกระทบจิตใจคุณหรือเปล่าคะ หรือความทรงจำในวัยเด็กที่ไม่ดีอะเกิดขึ้นกับคุณหรือเปล่า บางคนอาจจะมีความคิดเกี่ยวกับเนี่ย The Empress หรือว่า King ถือไม้เท้า เจ้านายของคุณที่เป็น LGBTQ+ ป่ะคะ หรือว่าเจ้านายของคุณที่เป็น The Empress คือคุณอาจจะพยายามพัฒนาตัวเองก็ได้นะ แต่มันยังไม่ได้ดั่งใจคนคนเนี้ย คนคนนี้ก็อาจจะแบบมีความที่แบบว่องไวรวดเร็วอะไรเงี้ย บางทีคุณอาจจะแบบไม่ได้แบบตอบสนองเขาอะค่ะ ได้ทันไหมกับคนคนนี้นะ แล้วคุณก็ค่อนข้างที่จะรู้สึกผิดหวังในตัวเอง เพราะคุณรู้สึกว่า เฮ้ย ฉันก็ทำได้ดีที่สุดแล้วนะ ตาขยายสิ คุณมีความคิดกังวลน่ะ แสดงว่าคุณคือราชาถือไม้เท้าใช่ไหม แล้วเขาคือคนที่ทำให้คุณคิดมากคือ The Empress เขาอาจจะเป็นคู่ของคุณ หรือเป็นแม่หรือเป็นเจ้านายก็ได้ค่ะ หรือเป็นบุคคลคนหนึ่งที่ทำให้คุณรู้สึกคิดมากอะอาจจะเป็นคำพูดของเขาไหม หรือคุณอาจจะกดดันตัวเองไหม นะคะ ว่า อุ๊ยคุณกำลังแบบคุณก็แบบพยายามต่อสู้แล้วนะ กับคนคนนี้กับความรู้สึกแบบเนี้ย แต่มันยังไม่ได้อะคุณเลยคิดลบ คุณอยู่ในสถานการณ์ที่แบบ สมมุตินะ ถ้าคุณบอกว่าโอ้คุณตาเป็นสองคนนี้เลยค่ะ เป็นทั้งคิงถือไม้เท้ากับ The Empress ก็คือว่า อยากเป็นสองคนเนี้ย สถานการณ์เนี้ยอยากใช้ไม้แบบนี้ อยากใช้ความคิดแบบนี้ให้ผ่านไปนะ สถานการณ์อีกแบบนึงต้องอ่อนแบบต้องอ่อนโยนนะอะไรเงี้ย คุณอาจจะมีตัวตนหลายอย่างก็ได้ ถ้าคุณไม่ได้แบบต้องเครียดกับใครบางคนอยู่อะ ตอนนี้คุณอยู่ในภาวะของความรู้สึกที่แบบ เหมือนกับคุณถ้าสมมตินะคะ คุณได้รับโอกาส ที่หยิบยื่นมา เช่น ได้ไปเริ่มต้นงานที่ใหม่ แต่มันมีความรู้สึกบางอย่างเกิดขึ้นว่าไม่น่ามาทำตรงนี้เลยอะ ตรงเนี้ยที่คุณทำอยู่อะมันอาจจะ ทำให้คุณเรียนรู้อะไรหลายอย่างมากขึ้นก็ได้ ถ้าคุณยังไม่ยอมแพ้ไปเสียก่อน แต่ถ้าคุณรู้สึกว่ามัน toxic มากเลยอะ คุณสามารถเลือกที่จะไปได้นะคะ หรือคุณจะแบบขอต่อสู้ไปอีกนิดนึงแบบบางคนต้องแบบอยู่ครบ1ปีก่อนอะไรเงี้ย เปลี่ยนงานบ่อยก็ดูไม่ดีในเรซูเม่ถูกไหมคะ ก็เป็นไปได้นะ คุณมีความเครียดนะ มีความรู้สึกผิดหวังกับบางสิ่งบางอย่างที่คุณได้รับ หรือว่าคุณเลือกหรือเปล่า หรือ คุณได้รับ มอบหมายให้ทำบางสิ่งบางอย่างแล้วคุณเครียดกับมันอะเขาก็บอกว่าอย่าเครียดจนเกินไปนะอะไรเงี้ย พยายามปล่อย ถ้ามันไม่ไหวเราก็ต้องปล่อยอะค่ะ ถ้ายังไม่ปล่อยแล้วฝืนอะบางทีร่างกายก็ไม่ไหว จิตใจก็ไม่ไหวด้วยอะมันจะป่วยเอานะคะ นี่คือพลังงานของคนราศีพฤษภค่ะ มีเรื่องที่ไม่ค่อยสบอารมณ์ มีเรื่องที่ต้องคิดมากเนาะ คราวนี้เรามาดูสิเซอร์ไพรส์ครั้งใหญ่ในเดือนมกราคมของคุณ จะมีเรื่องอะไรบ้างคะ ว้าว กดกระดิ่งได้ไหม ตาบอกก่อนนะคะ ถ้าคุณเปลี่ยนจาก energy 8 ดาบอะ หรือ 5 เหรียญอะ เป็น energy ที่ ชิล คุณอาจจะเฝ้ารอเรื่องเงินอยู่ แต่ energy นั้นของคุณน่ะ มันคือความขาด เขาอยากบอกคุณว่า เซอร์ไพรส์ก็คือว่า ถ้าคุณปล่อย 8 ดาบ เคลียร์ energy ตัวเองก่อนอะ ที่มันบล็อกสิ่งที่มันเป็น1เหรียญอะ มันเหมือนเป็นเซอร์ไพรส์จริงๆแหละ คือถ้าคุณเข้าใจว่าทุกอย่างมันคือพลังงานน่ะ และความคิดของคุณน่ะ มันไปบล็อก อุ๊ย ฉัน ตายแน่เลย แย่แน่เลย เงินไม่มีแน่เลย หรืออะไรเงี้ยค่ะ ที่มันเป็นคำพูดที่ทำให้คุณแบบเป็นเชิงลบอะ แล้วคุณก็คิดตลอด พูดตลอด คิดตลอด พูดตลอด มันคือการที่คุณไปย้ำอะ ให้เรื่องนั้นมันเกิดขึ้นจริงๆ เพราะว่า จิตใต้สำนึกเนี่ย เขาไม่รู้หรอกว่าคุณอยู่ในอดีต หรืออยู่ในอนาคต แต่เขาจะเห็นว่าปัจจุบันตอนเนี้ย คุณเห็นอะไร คุณนึกอะไร บ่อยๆ คุณจะได้รับสิ่งนั้นไปครอง เพราะฉะนั้นถ้าคุณ ไม่อยากได้ หรือส่งความอยากออกไป ส่งความขาดออกไปเนี่ย เราเปลี่ยนมาเป็นโอเค หาความรู้เพิ่ม เข้าใจเกี่ยวกับเรื่องเงินเพิ่มขึ้นเนี่ย ตามองเห็นนะ ที่แบบคุณรออยู่อะ เนี่ย คุณเหมือนกับ ถ้าคุณทำเหมือนกับว่าคุณปลูกต้นไม้ใช่ไหม แล้ว คุณไปนั่งเฝ้าว่าเมื่อไหร่มันจะโตอะ มันคือการไปโฟกัสที่ผลลัพธ์อะค่ะ คราวเนี้ย เขาอยากให้คุณกลับมาโฟกัส กับชีวิตประจำวันของคุณว่าให้คุณทำทุกอย่าง ในแบบที่คุณทำได้ให้ดีที่สุดก่อน แล้วก็เวลาที่มีเรื่องเครียดๆเนี่ย หรือความคิดในอดีตในอนาคตเนี่ย ที่มันยังมาไม่ถึงอะ แต่คุณไปเครียดไว้ก่อนเนี่ย เมื่อไหร่จะนู่นนี่นั่นนะคะ ให้คุณอยู่กับตรงนี้ก่อน ปล่อยเขาไปอะ คือเวลาที่มันมีความคิดเกิดขึ้นมา ถ้าคุณ มันคืออัตตาเนาะ มันก็จะมีอัตตาที่ดีกับไม่ดีถูกไหม เพราะฉะนั้นนะคะ อยู่ที่ว่าเราอะไปยึดมันมาไว้เป็นของตัวเองหรือเปล่า คราวเนี้ย ถ้าคุณเห็นว่า8ดาบที่มันบล็อกอะไรคุณอยู่ได้อะ แล้วคุณเอาออกไปได้นะ คุณปล่อยวางได้อะค่ะ 1เหรียญจะเข้าประกบตัวตนของคนราศีพฤษภทันที โอกาสที่ดี โชคลาภ เงินก้อนก็ได้ หรือเงินทอง หรืองานก็ได้เช่นกัน เนี่ย ทำทุกๆวันให้ดีที่สุด ทำเท่าที่ทำได้ และสิ่งที่มันจะเกิดหรือเซอร์ไพรส์คุณคือเงินหรือโอกาสดีๆแน่นอนค่ะ เนี่ย มารอแล้ว แต่อยู่ที่ว่าคุณเคลียร์ ความรู้สึกกลัว ความรู้สึกอยาก ความรู้สึกแบบ มันไม่ใช่ มันไม่ได้อะไรเงี้ย แรงต่อต้านอะหรือเสียงลบๆสู้กับมันชนะหรือเปล่า ถ้าคุณสู้ชนะ1เหรียญมาแล้วค่ะ มีอะไรอีกคะ เป็นอิสระ อาจจะเป็นอิสระจาก <laughs> คนนี้หรือเปล่า The Empress เมื่อกี้ ไม่รู้หรอก คุณอาจจะได้เดิน หนึ่งคือเดินออกมาจริงๆจาก เนี่ย การที่คุณปรารถนาจะเป็นอิสระจากอะไรสักอย่างหนึ่ง เช่น การเงินที่ไม่ดีอะ ตาบอกเลยว่าคุณจะได้เดินออกมาจากจุดจุดนั้น คุณจะต้องต่อสู้กับความคิดของคุณที่เป็นเชิงลบเหมือน7ไม้เท้าใบนี้คือ สิ่งที่เป็นเชิงลบคือไม้ที่เตี้ยกว่าคุณใช่ไหม ในภาพนะคะ แต่คุณคือคนที่งัดกับความคิดด้านลบของตัวเองอะ ว่าทุกอย่างมันเป็นไปได้ การเชื่อว่าบางอย่างเป็นไปไม่ได้ แสดงว่าคุณใส่ใจอุปสรรคต่อความสำเร็จมากไป เพราะฉะนั้นทุกอย่างมันเป็นไปได้เสมอ ให้คุณใส่ใจกับความเป็นไปได้กับความสุขที่คุณมีกับ สิ่งที่คุณคิดและปฏิบัติกับตัวเอง เสียงของคุณพูดอะไรกับตัวเอง เสียงของคนอื่นที่ไม่ดีมีอิทธิพลกับคุณไหม เท่านี้เองเลยค่ะ ถ้าคุณรู้คุณเห็นเนี่ย คุณ control ได้เนี่ย The Fool ก็มารออีกเช่นกัน คุณจะไปอยู่ตรงไหนก็ได้ คุณจะสำเร็จแบบไหนก็ได้ ถ้าคุณปลดบล็อก8ดาบใบนั้นได้ แน่นอนค่ะ ทุกๆคนที่สำเร็จ คือทุกๆคนที่ทำทุกๆวัน ทำทุกๆเรื่องจนเคยชินนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากเป็นอิสระจาก The Empress หรือแบบ อยากมีชีวิตที่อุดมสมบูรณ์มากกว่านี้นะคะ คุณได้รับข่าวดีแน่นอนน่ะ ข่าวดีเรื่องของ โอกาสดีๆ เงินหรือความมั่นคงอะค่ะ ของคุณทางกายภาพบนโลกเนี้ย จะเกิดขึ้นเป็นเหมือนเซอร์ไพรส์ครั้งใหญ่ของคนราศีพฤษภจริงๆ ในเดือนมกราคมนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้น พลังงานของคุณ เขาบอกคุณว่า ฉันจะมอบอิสรภาพให้เธอ ถ้าเธอมอบอิสรภาพให้กับตัวเองก่อน จากใจ จากความคิดหรือทัศนคติ นั่นเองนะคะ เอาละค่ะ แล้วเรามาเจาะลึกเรื่องของการงานกันหน่อย การงานของคนราศีพฤษภในเดือนมกราคมจะเป็นอย่างไรคะ ตารู้สึกว่า คุณอาจจะไปพึ่งพาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เรื่องของการงานหรือเปล่า มันอาจจะเกิดความกลัวความผิดหวังบางอย่างเกิดขึ้นนะคะ แต่เขาอยากให้คุณมีสติกับมัน คือถ้าคุณไปโฟกัสในสิ่งที่ มันเป็นความกลัว มันดึงดูดได้ไวมากอยู่แล้วอะค่ะ ไม่ว่าเรื่องอะไรอะ ยิ่งคิด หรือยิ่งกลัวเนี่ย มันเข้มข้นสูง พลังงานเข้มข้นใช่ไหมคะ มันก็จะก่อให้เกิดว่าคุณดึงดูดเรื่องนั้นมาแบบที่ไม่ทันตั้งตัว คราวเนี้ย ถ้าคุณคิดเยอะไป ก็ระวังเรื่องความคิดด้วย ถ้าคิดในแง่ของบวกบวกอะมันโอเค แต่ถ้าคุณคิดในแง่ลบๆ มันก็ไม่โอเคอยู่แล้ว ถ้าตามหลักของการใช้หัวเนี่ย หรือหลักทางวิทยาศาสตร์เนี่ย ถ้าเราคิดลบเราจะไปเห็น ข้อดีของชีวิตไม่ได้ เราก็จะเห็นแต่สิ่ง ลบๆ ถ้าเราคิดบวกอะ มันจะก็แบบ จะไม่มองเห็นความคิดลบเหมือนกันค่ะ แต่ทุกอย่างมันจะเกิดขึ้นจากการที่คุณทำซ้ำแล้วเกิดเป็นความเคยชิน เนี่ย สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือคุณอาจจะต้องไปสอนงานใครบางคนหรือเปล่า แล้วคุณรู้สึกว่าเหนื่อย รู้สึกผิดหวัง รู้สึกว่าหัวไม่ไวเลย อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ ทำเท่าที่ทำได้ ประมาณนี้นะคะ อาจจะมีใครบางคนที่ทำให้คุณรู้สึกไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ แต่ตามองเห็นว่า คุณจะ ควบคุมมันได้อะ ความรู้สึกไม่โอเคอะ มันเกิดขึ้นเพื่อให้เราฝึกตนนั่นแหละค่ะ มาดูเรื่องของความรักกันหน่อยค่ะ ใครก็ได้นะคะ หรือคุณมีความผิดหวังในเรื่องของความรักเมื่อกี้ตัวตนอะ เอาอันดับแรกก่อน บางคนนะคะอาจจะอยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนแล้วมันเหมือนกับว่า คุณอาจจะแบบ ทนไม่ไหวแล้วอะ กับการถูกจองจำด้วยความรู้สึกแบบเนี้ย มันไม่ชัดเจนมันรู้สึกว่า คุณด้อยค่าตัวเองด้วย คุณอาจจะโทษตัวเองด้วยค่ะกับความสัมพันธ์นี้เนาะ คราวนี้มันเหมือนกับว่ามันอาจจะถึงเวลาที่ต้องเปลี่ยนแปลงอะ เปลี่ยนแปลงจากตัวเองอะค่ะเราเปลี่ยนแปลงที่คนอื่นไม่ได้เนาะ คราวนี้คุณก็อาจจะมีความรู้สึกที่ไม่โอเคละ มันเป็นความสัมพันธ์กับใครก็ได้นะคะ ที่มันดูแบบ ไม่ว่าสมมติยกตัวอย่างถ้าเป็นคนในครอบครัวก็แบบ คุณคุยเรื่องเนี้ยบางเรื่องอะที่คุณจะต้องตัดสินใจในเร็ววันอะกับคนในครอบครัวใช่ป่ะ แล้วกลายเป็นว่ามันยังไม่ชัดเจนเลยอะ จนคุณรู้สึกไม่ดีอะแบบเขาไม่สนใจฉันเลยเขาไม่ใส่ใจฉันเลยอะค่ะ ถึงเวลาที่คุณจะต้องยืนหยัดต่อสู้เพื่อ ความรู้สึกหรือความเป็นคุณแล้วอะ ถึงเวลาที่ต้องหัดที่จะไม่ยอมบ้างนะคะถ้ายอมมาตลอดแต่ไม่ใช่ว่าไปใส่อารมณ์ไม่ใช่อะค่ะแต่เป็นการอธิบายด้วยเหตุผลในตัวของคุณเนาะ สำหรับคนที่มีคู่ ต้องปรับบางอย่าง กันเหมือนกันค่ะในเดือนมกราคมเนาะอาจจะเป็นคำพูดที่คุณอาจจะบอกเขาว่าพูดแบบนี้ไม่โอเคนะรู้สึกไม่ดีหรือเขาอาจจะมาพูดบางอย่างกับคุณให้คุณปรับก็ได้คราวนี้ถ้ามันแบบ เขาบอกว่าถ้ามีความรักกันอะถ้าเรายังรักกันอยู่อะ เราจะปรับให้กันได้อยู่แล้วเพราะเรายังรักกันอยู่ เราจะยินดีปรับให้หรือเขาจะยินดีปรับให้อยู่แล้วค่ะถ้าแบบ มันมีเปอร์เซ็นต์ของความรักที่มากกว่าไม่รักนะ เพราะฉะนั้นอาจจะเป็นช่วงเวลาของการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของความรัก ไม่ว่าจะเป็นในลักษณะไหนก็ขอให้ยืนหยัดและอย่าไปโทษตัวเองมันคือถึงเวลาค่ะที่ต้องปรับต้องเปลี่ยนต้องปรับจูนนะคะไพ่บอกแบบนั้น มาดูเรื่องของการเงินค่ะ การเงินของคนราศีพฤษภในเดือนมกราจ้า คนในครอบครัวจะขอเงินคุณไหมอ่ะ แล้วคุณจะไม่ให้หรือเปล่าเขาอาจจะแบบ ทะเลาะกัน <laughs> คือแบบ คุณไปขอเงินเขาหรือเขาไปขอเงินคุณอันเนี้ยไม่รู้อะ แต่มันจะมี อารมณ์เหมือนประมาณอย่างนี้ทุกคน มันจะมีการบ่นหนึ่งกลุ่ม แต่ถามว่าให้ไหมให้นะ ให้นะ แต่ขอบ่นไว้ก่อน อะไรแบบเนี้ยก็ได้นะคะ คุณไปขอเขาหรือเขามาขอคุณคุณถ้าแบบเขามาขอคุณคุณก็อาจจะบ่นไปหนึ่งแบบ1ชั่วโมงหรือแบบ1นาที10นาทีอะไรเงี้ยขอแค่ให้ได้บ่นเถอะเอาอีกแล้วเหรออะไรเงี้ย แต่คุณก็ให้อ่ะ ในมกราคมเนี่ยคุณอาจจะได้ใช้เงินไปกับคนในครอบครัวหรือกับคนที่คุณรักเนาะแต่คุณมีให้ใช้อยู่แล้วค่ะคุณมีเพื่อที่จะมอบให้อยู่แล้วคราวนี้มันเหมือนกับว่าเขาบอกว่า ให้เฉพาะคนที่คุณอยากให้ใครที่คุณไม่ให้ก็ปฏิเสธได้ เขาบอกมาแบบนี้นะคะ ดูบทสรุปกันหน่อย บทสรุปของคนราศีพฤษภในเดือนมกราคมจ้า เหนื่อยหาเงิน แล้วก็ อาจจะมีคนมาเอาไป แล้วคุณก็รู้สึกไม่โอเค นะคะ ไม่เป็นไร ดูเหมือนว่าการ ถ้าไม่ได้เกี่ยวกับการเงินนะ มันมีบางอย่างค่ะ ที่คุณกำลังจะจบจากสิ่งที่ไม่ดีอ่ะเช่นนะยกตัวอย่าง มีคนมาให้คุณไปลงทุน กับอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะแต่คุณจะไม่ลงทุน เช่นเฮ้ยเธอไปลงทุนอันนี้ดิเธอจะช่วยครอบครัวของเธอได้ดีมากเลยนะ คะแล้วคุณก็ไม่ไปเพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาช่วยคุณทัน ถ้าคุณลงอ่ะน่าจะตุบ น่าจะไม่โอเคนะคะเนี่ย หรือถ้ามีคนมาขอให้คุณไปลงทุน ดูด้วยนะคะ ดูความเป็นไปได้ดูความเป็นจริง เพราะว่าการที่เราจะทำอะไรเรื่องเล็กน้อยแล้วเราได้เงินเยอะกว่าเนี่ย หรือเราไม่ได้ทำอะไรเลยแล้วเราได้เงินเยอะมันดูแปลกๆทุกคน มันเป็นไปได้ไหมได้นะสำหรับคนที่แบบ เรียนรู้เรื่องหุ้นไป ลงทุนหุ้นน่ะได้แต่ไอความรู้เรื่องหุ้นน่ะมันก็ใช้เวลาทุกคนมันไม่ใช่แบบอุ๊ยเรียนรู้เดือนเดียวแล้วฉันลงเลยอะไรเงี้ยตาเห็นหลายๆคนที่สูญเสียเงินไปกับหุ้นเหมือนกัน หมดตัวก็มีอะไรเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นดูในเรื่องของการเงินด้วยนะ ประมาณนี้นะคะ แล้วไพ่แนะนำล่ะ อยากแนะนำคนราศีพฤษภว่าอะไรคะ ถ้ารู้สึก ว่าสิ่งที่ไม่โอเคมันกวนใจคุณอะ แล้วคุณปรารถนาจะเอาชนะมันอะ มีแต่ตุ๊ดๆ เนี่ย ถ้ามันเกิดเรื่องอะไรที่เป็นมุมมองด้านลบหรือเรื่องลบๆกับคุณ ถ้าคุณจะเอาชนะเขาได้เนี่ย คุณจะต้องมีสติ รักตัวเองเยอะๆด้วย เวลาเกิดเรื่องที่ผิดพลาดขึ้นกับคุณน่ะ พยายามอย่าโทษตัวเองหรือพยายามอย่าโทษคนอื่น มันคือสิ่งที่เราต้องเจอ มันอาจจะเกิดขึ้นเพราะพลังงานของเรา หรือมันอาจจะเกิดขึ้นเพราะอะไรก็แล้วแต่ แต่มันได้เกิดขึ้นไปแล้ว เพราะฉะนั้นมันคือเรื่องผิดพลาดในอดีตไปแล้วค่ะ ก็แก้วันนี้ให้ดีที่สุด มีสติอยู่กับวันนี้ รักตัวเองเยอะๆ และทุกอย่างจะผ่านไปได้ด้วยดีแน่นอนค่ะ แล้วตาขอดูสิ นี่คือไพ่แนะนำของคุณ ขอดู ไพ่ยันนโลกอยากบอกคุณว่าอะไรคะ อุ้ย ใบนี้หล่นออกมาเห็นปะ ตาบอกแล้วว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะยับยั้งไม่ให้คุณไปลงทุนผิด หรือคุณจะยับยั้งตัวเองได้ทัน ธาตุไฟสมบูรณ์ เดินหน้าต่อ คู่บุญ บอกก่อนนะคะ ถ้าคุณมีคู่อยู่แล้ว คนคนนั้นเป็นคู่บุญของคุณนั่นแหละ แต่ต้องมีการปรับเปลี่ยนปรับจูนอะไรกัน เหมือนกัน หรือถ้าคุณยังไม่มีคู่ คุณมีคู่บุญอยู่แล้ว เดินหน้าต่อไป รักตัวเองเยอะๆค่ะ ถ้าเราไม่ได้ขาดเนี่ย เดี๋ยวเขาก็เข้ามาเอง หรือเวลาที่คุณไม่ได้คาดหวังอ่ะ เขาก็จะเข้ามา เวลาที่คู่ของคุณจะเข้ามา คือเวลาที่คุณมีความสุขกับชีวิตมากๆเลยทุกคน จริง มันเป็นเช่นนั้นเสมอ เพราะคุณไม่ได้ขาด จริงทุกคน แล้วเป็นคู่ที่ดีด้วยนะ คราวเนี้ย คุณจะมีแรงฮึกเหิมบางอย่างแหละ ในเดือนมกราคมอ่ะ เพื่อให้คุณได้ก้าวต่อไป สู้ๆนะคะ คนราศีพฤษภหวังว่าทุกคนจะมีความสุขกับต้นปี เฮงๆ ปังๆ รวยๆ นะคะ นี่คือเรื่องราวของคุณค่ะ เอาละค่ะ วันนี้ก็หวังว่าทุกๆคนจะได้รับพลังงานด้านบวก แล้วก็การ healing heal ใจจากตานะคะ มีความสุขกับการใช้ชีวิตในทุกๆวัน ให้คิดว่าโลกนี้เป็นแค่เกม แล้วคุณต้องผ่านด่านไปให้ได้ รักทุกคนเสมอเลยค่ะ ไม่ว่าคุณจะคือใคร Message Tarot by ตาขอขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ วันนี้ตาไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ